สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Online นะครับเซิร์ฟเวอร์ของไทยนะครับเอ่อ GGT นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มา jumping จริงๆแล้วผมก็ jumping มาแล้วนะ แต่ว่าทดลองไปเล่นสายอื่นแล้วก็ไม่โอเค ตอนนี้ก็เลยมารีใหม่ restat ใหม่เป็นสายอ่าสาย AGI คริดูนะครับว่าจะเล่นได้ไหมนะ คือตอนนี้ผม restat มาใหม่นะ ตอนแรกผมดันทะลึ่งไปเล่นสายสายหอกไง มันก็ไม่โอเคนะผมไม่โอเค มันน่ามันยังไม่ใช่เขาเรียกไง มันยังไม่ใช่ beta ไอเออยังไม่ใช่ beta ของของสายนั้นนะครับ ลองอัพ status ของสายหอกไปแล้วมันก็ไม่โอเคนะตอนนี้นะ นี่ก็ผมจะเล่นในสาย AGI ครินะครับ ดูดิว่าจะเล่นได้ไหมนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นเลยนะครับ ผมเริ่มอัพ AGI ที่ เจ็ดสิบ คือผมไม่ค่อยอัพนะ แล้วก็แบบกินยาเร่งและก็ใช้ skill Two Hand Quick นะครับ เพื่อให้ดูว่า Attack Speed เนี่ยเราจะถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามไหมเพื่อให้ง่ายต่อการเก็บเลเวลนะครับ เนี่ยตอนนี้มัน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ใช่ไหมที่ ที่ผมกิน นี่ด้วยยาเร่งนะครับ Berserk Potion นะครับ มันเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ AGI อยู่ที่ เจ็ดสิบ อ่า แต่พอผมใช้ Two Hand Quick นะครับว่าปึ๊บ อ่า เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้วคือจะเป็นความเร็ว speed Attack Speed ที่ความเร็วสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกับไข่กันนะครับ โอเค แล้วนี้เรามาอยู่ที่ไข่ทดสอบแล้ว โอ้โห คนทดสอบเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ตรงนี้คนทดสอบเพียบเลย เดี๋ยวผมไปที่พอนเทล่าดีกว่า อ่า โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ไข่ที่เมืองพอนเทล่านะครับ อันนี้มันอาจจะตีมิดไปนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่ว่าผมจะอัพเป็น luck ไปเลยนะครับ แล้วก็ AGI เจ็ดสิบ นะครับ ดูซิว่ามันจะ critical มากขนาดไหนนะครับ อาวุธที่ผมใส่ตอนนี้ก็จะเป็น อาวุธเลเวลร้อยหมดเลยนะครับ ที่เขาแจกมา นี่นะครับ เป็น อะไรนะ Token Timekeeper นะครับ อ่า บวก stat สองนะครับ บวก HP อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็แว่น เสื้อ Token Timekeeper หมดเลย แล้วก็ดาบอาวุธเลเวลร้อยนะครับ อ่า ซึ่งจะบวก cri สิบนะครับ เพิ่ม critical damage ทุกการเพิ่ม ขึ้นของ base level นะครับ อ๋อ ทุกการเพิ่มขึ้นของ base level จะเพิ่ม ATK นะครับ บวกหก โอเค ก็ตามนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ครบชุดมันก็จะเพิ่ม Attack Speed นะครับ ซึ่งทำให้เราได้ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบสามได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ตอนนี้ คือเราจะอัพยังไงต่อจากนี้แค่นั้นเอง คือเราอัพ AGI แค่ เจ็ดสิบ มันก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้วครับ ถ้าเกิดมี Two Hand Quicken นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะอัพเป็น luck แท้เลยนะครับ โดยที่ผมจะอัพ luck ให้เยอะเยอะๆไปเลยนะครับ เพราะว่าในอนาคตต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมไปเก็บเวลเนี่ยผมก็จะ ใส่ temp luck นะครับ เออคือแบบแตกชุดร้อยนะครับไปนะครับ ก็มาเลยเดี๋ยวผมจะอัพ luck อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อัพ luck มาถึงที่ เก้าสิบ แล้วนะครับ ค่า critical เรา เจ็ดสิบเก้า เลยนะครับ คือผลที่มัน AGI มันไอ้ค่า critical เนี่ยมันเยอะ นี่นะมันเป็นอาจจะเป็นที่เพราะดาบก็ได้นะครับ อ่า น่าจะเป็นที่ดาบนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ใส่คอร์สฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ไรเบิร์ดเราก็ไม่ได้ใส่นะ เก็บไว้ก่อน ตอนนี้เรามีเรามีไอ อะไรนะ ไอที่ปั๊ม ไออาหารปั๊มของของทาง GGT ที่เขาแจกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้หมวกดูดนะ ตอนแรกๆนะ มันยังดูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกใส่ใช้เวทเนี่ยมันจะดูดดีหน่อยนะครับ อ่ะเรามาทดสอบกับไข่กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ใส่ตัวแทนควิกเก้นก่อน ตีเลย อืม ถือว่าค่า เอ จี ไอ เฮ้ย ค่า luck ก็ช่วยได้เยอะนะครับเห็นไหม จะขาวแค่ไม่กี่อันเอง นะฮะ แล้วก็ point ก็ยังเหลืออยู่ด้วยนะ เห็นไหม point เรายังเหลือ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะอัพให้สุดไปเลยนะกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม luck ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ ขาดอีกหนึ่งเวลนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยสองก็เก็บอีกเวลหนึ่งก็คงจะอัพเต็มแล้วนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวผมค่อยไปอัพ strength ทีหลังนะครับกับ Vit นะครับ เพราะช่วงแรกๆเนี่ย เวลาเก็บเวลเนี่ยมอนมันยังไม่โหดมากนะครับ แล้วก็คือ <laughs> ยังไงเราก็ไปที่ลิ่งไฟอยู่ดีนะครับ จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกนะครับ แล้วค่อยไปลง Nightmare Pyramid นะครับ ก็ตอนนี้ตอนแรกก็ Vit ยังไม่ค่อยจำเป็นก็แชร์ปาร์ตี้เขาไปนะครับ ก็นี่ดูนะครับ นี่ไง ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่ temp luck นี่เฮ้ยตอนนี้เราก็ยังใส่ temp luck ก็ไม่โอเคใช่ไหมเราต้องพึ่งที่อะไรนะ อ่าอาวุธเลเวลร้อยก่อน โอเค ตอนนี้เราก็ยังใช้อาวุธเลเวลร้อยเซตร้อยเนี่ยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปเก็บเวลที่ลิ่งไฟให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เก็บเลเวลได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ map เอ่อลิ่งไฟแล้วนะครับ โอเค ก็ตีได้นะครับนะนะแป๊บเดียวตายนะ แม้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็เก็บเวลง่ายมากเลยนะครับ ในช่วงแรกให้เก็บเป็นสาย เอ จี ไอ จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าตอนแรกผมอัพเป็นสายหอกไง สายหอกมันก็จะอัพ Dex แล้วก็ Strength ครับ มันก็จะช้า มันจะดูไม่สนุกนะฮะ มันจะดูน่าเบื่อ ถ้าใครคิดจะเล่นก็เล่นสายพวก rune พ่นอะไรเงี้ย เล่นเป็น เอ จี ไอ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหมดกิจกรรมใกล้หมดกิจกรรมเนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยไปอัพ อ่า ค่อยไปรีสายใหม่นะฮะ เพราะว่าพวกสายพวก อ่า สายพ่นอะไรเงี้ยมันจะเก่งในที่เลเวลเลเวลสูงๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมอัพผิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นสาย เอ จี ไอ ยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นสาย Ignition Blade ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับใบธาตุดูนะครับในธาตุน้ำนะฮะโดยใบธาตุน้ำเนี่ยจะซื้อได้ตามเมืองนะครับ ไป search ได้เลยนะครับ เพราะว่า Elemental Water นะครับ อ่า คุณสมบัติอยู่ที่สามนาทีนะครับ ใบหนึ่งอยู่ที่สามนาที เมื่อกี้ตีเจ็ดร้อยนะครับ ตี cri นะครับ อันนี้เป็นยังไง โอ้โห ขึ้นพันเลยนะครับ damage นี่แบบเร่งขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับดู เห็นไหมครับ โอ้โห ไม่น่าเกลียดเลยนะ แถมมันอีกต่างหาก โอเค ไม่น่าเกลียดก็สามารถเก็บเลเวลได้นะครับ ที่ stat status อย่างนี้นะครับ ก็ เอ จี ไอ ที่ เจ็ดสิบ ก็สามารถทำ Attack Speed ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ด้วยการกินยา กินยาเร่งแดงนะครับ กับ Two Hand Quicken Level สิบ นะครับ แล้วก็อัพ luck ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ อันนี้คือผมเลเวล หนึ่งร้อยสอง นะครับ คือตอนแรกผมก็ไป คือผมไปรีมาใหม่ไง เพราะว่าไปอัพ อัพอ่าสายสายหอก Crashing Spiral แล้วรู้สึกไม่ work นะครับ รู้สึกไม่มัน รู้สึกมันช้า แต่เนี่ยพอฟันอย่างเดียวได้เลย ไม่ต้องคิดเลยมากนะครับ เล่นแบบถอดสมองได้เลยนะครับ เนี่ยหมด อ่า two hand หมดก็กด two hand quick แล้วก็ไปฟันอย่างเดียวนะครับ ช่วงแรกๆไม่มีอะไรครับ ก็เราจะเล่นแบบ เวลาเราไปปาร์ตี้ก็ไปเข้าปาร์ตี้สายบู๊อย่างเดียวเลยนะครับเกือบลืมบอกไปนะครับ ของในตัวผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า เป็นเซตร้อยนะครับ เป็นเซตหนึ่งร้อยแล้วก็ cost shadow แล้วก็ costume วัวนะครับ แนะนำการเก็บเลเวลในคลิปต่อๆไปอีกทีนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราลาไปก่อนนะครับสำหรับการเริ่มต้นอาชีพ Rune Knight นะครับ สายคริสาย critical ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ